Body shot อะ องศาเนี่ยมันเฉียงขึ้นไปประมาณไหน
เฉียงเข้าไปอารมณ์แบบหมัดอัปเปอร์คัตเลยครับพี่เราก็ก้าวเข้าไป
เหมือนอัปเปอร์คัตเลยเหรอ
ปึ้ง ใช่ครับมันเฉียงขึ้นมาอย่างนี้พี่
เหมือน
ส่วนใหญ่มันจะต่อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมเฉียงขึ้นไปอย่างนี้
มัน คล้ายๆเหมือนอัปเปอร์คัตผสมฮุกปะหรือว่า
ใช่มันพูดยากครับมันเหมือนเฉียงขึ้นไปต่อยขึ้นไปเหมือนหมัดอัพอะครับ
แล้วมันมีคนต่อยแบบ ด้านแนวข้างอย่างนี้ไหม
มีครับพี่
เขาเรียกว่าหมัดอะไรอ่ะ
ผมก็
ก็ body shot อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่ส่วนใหญ่เขาเรียก
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ผมว่าถ้าเกิดมันเฉียงเข้าไปอย่างนี้มันเข้าที่โครงมากกว่า
อืม อ่า
อย่างเงี้ย
อ๋อมันเรื่องของมุมใช่ไหม
ตรงนี้มันเฉียงขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ตรงนี้มันโดนช่วงเนี้ยถ้าเกิดเราต่อย
ในส่วนของหมัดหลังอ่วมก็เหมือนกันปะ
ครับผม เราก็ก้าวออกข้างไปอย่างนี้ก่อนเราก้าวขาเข้ามาข้างหน้า
อืม
ขึ้นมาอย่างนี้เลย
ปึ้ง เล็งไปช่วง
ช่วงนี้ครับช่วงซี่โครงครับ
อ๋อ แล้วตอนที่อ่วมต่อยอย่างเงี้ยเนี่ย โอกาสที่สันหมัดเข้าหรือตรงนี้จะเข้าตรงไหนมากกว่ากันอ่ะ
ตรงนี้ครับพี่ตรงช่วงสันหมัดช่วงนี้
คือเหมือนว่า ปึ้งเข้ามาตรงนี้เลย
ใช่ครับผม
อ่วมเคยต่อยแล้วตัวนี้เข้าปะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ bare knuckle ที่อ่วมต่อยมาเนี่ยตรงนี้มันโดนแล้วเวลาต่อยไปแล้วตรงนี้โดนอ่ะเราเจ็บหรือว่าเขาเจ็บอ่ะ
ตรงนี้โดนนะครับพี่มันน่าจะเราเจ็บครับเพราะมันเป็นสันกระดูกเลยที่โดนต่อย
ไอ้ตรงส่วนตรงนี้นะ
ใช่ครับขนาดผมใช้สันหมัดต่อยมันยังเจ็บเลยพี่
ที่ไปต่อย bare knuckle เงี้ยบางคนที่เขาฮุกอย่างเงี้ยที่เขาฮุกแนวเนี้ย
มือหักได้เลยครับ
มือหักเพราะว่าตรงกระดูกเวลาเขากั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
ครูเคยบอกมาเหมือนกัน
ผมจะพยายามไม่ฮุกเท่าไหร่ครับตอนที่ไปต่อย bare knuckle
คือถ้า bare knuckle คือฮุกแนวนี้จะดีกว่าใช่ป่ะไอ้
ใช่ครับผมเอาสันหมัดลง
แนวนี้
หักศอกเข้ามา
แล้วก็เป็นตรงแขนมันเป็นแบบว่าแนว
ใช่ครับหักศอกลงมาหน่อยช่วงนี้พี่
แหลมด้วย
เข้าไป
อ๋อเพราะบางคนใส่นวมมันก็ติดแล้วเวลาต่อยมาตรงนี้มันโดนตรงนี้เนาะ
ครับผม
บางทีมือมันเจ็บอ่ะ
ให้ออกจากสันหมัดดีกว่าพี่ เพราะเวลาเขานับแต้มว่า
คือถ้าอ่วมฮุกระยะไกลอ่วมจะ อย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับพี่อย่างนี้ออกไปเลยเราบิดสันหมัดลงมาเลย ปึ๊บ
ถ้าระยะกลางอะอ่วม
ระยะกลางครับพี่ก็เหมือนกันเราก็แค่เข้ามา
ใกล้ใกล้อ่วม ก็อย่างนี้
ใช่ครับผม
มือนี่ถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ยหมัดฮุกเนี่ยอ่วมอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้
ผมอย่างนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้
ใช่ครับพี่ก็คว่ำสันหมัดลงไปนิดนึง
คือความลงมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันมันก็เป็นเหมือนเป็นข้อถกเถียงเนาะบางคนก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนก็อย่างนี้
มัน แล้วแต่คนชอบครับแต่ผมว่าผมแบบนี้มันได้คะแนนมากกว่าผมว่าเพราะมันออกจากสันหมัดเลย
แต่แล้วแต่คนถนัดอะเนาะ อ๋อ โอ้ขอบคุณมากเลยอ่วม
ได้